อร่อยวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ รอบนี้เราก็มาเล่นโอเมนกันนะครับ ไปก็มาเลยกันเลยโอเมนเป็นตัวที่ แทบจะไม่ตก meta นะครับในการ ยืนเลนSlayer นะครับ ทำไมถึงไม่ตก meta นะครับ เพราะว่าโอเมนเป็นตัวที่ ตัวหนึ่งหนึ่งใครก็สู้ได้ครับ แม้แต่วูคองที่เราจะเจออยู่ตรงนี้ก็สามารถสู้ได้ครับ เราไม่กลัวครับ อย่าไปหยองครับ ไอโอเมนน่ะ สู้ได้ แค่ไอลิงโง่ๆที่มันหายตัวเก่งอ่ะ เราจะไปกลัวมันทำไม นี่เนี่ย ยืนดวลกันแล้วมันก็แพ้แล้วอ่ะ เออ
First blood.
มันสู้ได้เว้ย
Excellent!
แต่มันไปเติมเลือดมาวะ เดี๋ยวป้องกันความเสียหายก่อน โอเค เติมเลือดกลับมาแล้ว โอเมนก็พร้อมบวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลิงหายครับ แล้วก็ไปตาม
An enemy has been defeated.
Nice!
โอเค ลิงหาย อยู่ไหนจ๊ะ โอเค เขาหนีไปละ เนี่ย เห็นไหม มันเก่ง มันไม่กล้าบวก เนี่ย จะบวกทีก็ ล่องหนอยู่นั่นแหละ แน่จริงเปิดเผยตัวมาดิ เออ เนี่ย ที่แกอยู่นั่นแหละ เนี่ย
Dragon and Slayer have appeared.
จะบวกเข้ามา อันติพร้อมแล้ว จับอยู่กับที่อ่ะ พร้อมดวล
An ally has been defeated.
เนี่ยเอาลิงหาย เนี่ย พร้อมบวกเว้ย
An enemy has been defeated.
นี่เห็นไหม สารนี้ก็ไม่กลัวครับ
Attack the enemy, Xanus.
แต่เมื่อกี้ flicker พลาดนะ sorry นะ ต่อไปแล้วก็เอาทารอนนะครับ เนี่ยมีทารอนอ่ะ เราก็ไม่หยองครับ เราไม่กลัวอยู่ดี ตีไปเลือดก็เพิ่มครับ ลด damage อีก ตีเข้าไหมล่ะ โอเค ปล่อยทัน เห็นไหม ลิงก็จะหายตัว แล้วก็จะเข้ามาหาพวกเรานะครับ นี่ไง เห็นไหม มุกเดิม มุกซ้ำ เจอกันบ่อย แต่โอเมนก็ไม่กลัวนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่แหละ เนี่ยเขาไม่กล้าบวกกับเราอยู่ดี ก็คิวเวฟง่ายมากครับ
Double kill.
เพนเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปช่วยเพื่อนสู้เลนบนนะครับ เดี๋ยวผมจะล่อให้มันออกมานะครับ นี่ลิงหาย ไม่หัวมา หาย หายบอกเพื่อนก่อน หายไปไหนเอ่ยแต่พอเชื่อไหมพอผมเข้าตีในป้อมโผล่หัวมาแล้วเนี่ย
Our middle lane tower is under
เรียบร้อย ครับ
Enemy.
attack. Attack!
เห็นไหมล่ะครับ เข้าป้อมปุ๊บ
Ultimate.
โผล่มาเพราะว่าพื้นที่มันได้เปรียบแต่อย่าลืมว่าผม
Beware of the brush.
ดึงคนออกจากป้อมได้นะครับแล้วก็เมียนที่ ไปไหนไม่ได้ดุกดิกไม่ได้นะครับผม
Keep an eye on Abyssal Dragon. The Iron Defense Line has disappeared.
ขอไปเอาฮิวก่อน
Send in the Ballista.
เข้ามาสิคะ กลัวเหรอลิง เฮ้ยแต่ตอนนี้มีสาริตมา ขอเพนนิดนึง ขอหลบก่อนขออยู่ในที่ตัวเองได้เปรียบก่อนสองคน ไม่ไหว
Dragon has been defeated.
ไม่ได้โหดขนาดนั้น มันไม่ใช่ตัวที่โอพีขนาดที่จะสู้ดวลกันสอง คนได้
Keep an eye on Slayer. Slayer has been defeated. Attack!
มาสิลิง นี่แน่
You have defeated an enemy.
ร้อยครับแตกครับ
Onslaught. An enemy has been defeated.
Bravo! Retreat!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on
An ally has been defeated.
Fennec.
Your team has destroyed a tower.
โอเคป้อมเราก็ได้เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
แล้วครับ
Nice assist!
The anticipation is killing me.
โอเคอีกป้อมหนึ่งเราก็น่าจะได้แล้ว
Rally!
น่าจะจบเกมไวๆ กัน
Your team has destroyed a tower.
Protect their
ไวๆหรือมาม่านะ
retreat!
ลิงโผล่มาแล้ว
Our middle lane tower is under attack.
โอเคลิงโผล่มาแล้วครับเราก็ถอยก่อน ไปช่วยเพื่อนดันเลนกลางก่อนเลนกลางน่าจะนัวกันหนักอยู่พอสมควร
Bloodbath.
โอเค
Shut down. Your team has destroyed a tower.
อีทเหรอ จะหนีไปไหนนะ
You have been defeated.
เอื้อ แตกแต่ไม่เป็นไรเราทำเพื่อเพื่อนเราไม่ทำเพื่อคิวตัวเอง
Ultimate. An enemy has been defeated.
ให้เพื่อนได้ป้อม จะได้ปะนะ เป็นเน็กตีป้อมไหนลูก เออไม่ต้องตีละมันมาละ ตีตี เออ เก่งมากครับ
An enemy has been defeated.
แต่เฟนิกซ์ต้องระวังลิงนะลูก
An ally has been defeated.
โอ้ย เยี่ยม แน่นอนครับ
It seems
โอ้มันไม่ กลัวลิงครับมันบางครับ ถึง damage จะแรงแต่เราก็มีลด damage ไปสู้กับเขานะครับ โอเคเราก็ลุยกันต่อ
The anticipation is killing me.
เราก็ไม่กลัว ลุย
Attack the enemy. Zed.
ปิดแล้ว
Retreat.
Where shall I start first?
Let the darkness embrace you. Attack!
เฮ้ย
Shut down.
นี่หน่อยโอ้ย
Abyssal Dragon.
ไม่มาหาไหนหรอ
Ultimate is ready.
โจร
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
Enemy ultimate.
โอ้ย ชอบหายตัวจังวะ
Yes,
ไม่เป็นไรมอทอสดันบนเลย
Crave more.
ไม่เอาคลิปเข้าป้อมก่อนนะ
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
Your team has destroyed a tower.
Our Slayer Lane tower is under attack.
Shut down.
Holy Dragon has been defeated.
โอเคลุยลุยลุย แต่เหมือนทีมเรายังไม่เคยตี
Attack!
dark เลยนะ เดี๋ยว สวิตช์เลนสวิตช์เลนเอาตรงนี้ โอ้ไม่ได้
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ยสานี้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 เกรงใจหน่อยเกรงใจฉันหน่อย
An ally has been defeated.
เฮ้ย หนีอย่างเดียวเลยนะ
Ultimate! An enemy has been defeated.
Sorry.
An ally has been defeated.
แน่จริงก็โผล่มาดิสานิเข้ามาตี้ เฮ้ยมันเอาลาวิวมาด้วยวะถอย ก่อน
An enemy has been defeated.
ถ้าลาวิวมาด้วยเราน่าจะดวลกันไม่ไหวเพราะว่าลาวิวก็มี damage
Keep an eye on Slayer.
เฮ้ยจับลาวิว
Complete
โอเคตัวสำคัญจับไปเลย
Onslaught!
อย่าไปหยอง
Keep an eye on Slayer.
อืม
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย แล้วก็ดันต่อไป
Keep an eye on Vera.
ปุ๊บเลยเหรอ
Ultimate is not ready.
เฮ้ยใส่ทำไมเปิดน้ำตีเป็นเนี่ย เรียบร้อยครับ
Bloodbath! An enemy has been defeated. Double kill!
เรียบร้อย โอเคเก็บยกทีมครับทีมเราก็ดันกันต่อแยกดันเลยดีกว่า
Shut down! You have defeated an enemy! Ace!
จบรอดจบเลย ทันไหม
Your team has destroyed a tower.
จบได้หรือเปล่า
Dominating!
โอเคครับ
An ally has been defeated.
โอ้
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อน
You have been defeated.
ไม่น่าจะจบได้ ถ้าคีปดันได้ก็ดันไปนะคีปฉันฝากความหวังให้
Shut down!
ไม่ได้ละ เราต้องแอบไปตุ๋ยแล้วมั้ง มันน่าจะได้
Dark Slayer has been defeated. Amazing!
I crave more.
โอเคลุยกันต่อ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Dark Slayer has been summoned.
The anticipation is killing me.
เพื่อเราปล่อยดาร์กแล้วนะครับแล้วก็
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ลุยต่อไป
Rally!
ถึงแม้เลนข้างล่างอาจจะมีดาร์กแต่เราก็ ไม่ ว่าจะกันต่อ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated.
เจ็บเลย ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ฝั่งนู้นตุย3เหลือ2แล้ว ครับที่เราจะปิดบ้านได้ไหมนะปิดได้หรือเปล่า ฝากความหวังไว้ที่แวนการ์ด โอเคเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower. Victory!
Victory ใน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ